รถของจริงน่ะ รถของเล่นน่ะ ที่รถของเล่น ที่รถของเล่น
นั่งเบาะดิลูก นั่งไปบนเบาะ เออ แล้วก็ไถ โอ้โห ลำบากแท้
ไถทำอย่างนี้
เออ เออ
ขาเดียวได้
ใช่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ อืม
ขาหน้าไม่ได้นะ
อืม
ไม่เห็นกัน หนูนะ หนูเป็นนักกีฬา
อื้อหือ
หนูเป็นนักกีฬา
เป็นนักกีฬาเหรอ
ที่พร้อมเลย ที่พร้อมจ้าอ้าวแม่โดนใจ แม่ถือรถ ดินดิน ดิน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 
แม่ลำบากเหลือเกินนะลูกขับยังไงน่ะ
อ้าวแม่
นั่งสิคะนั่งบนเบาะสิลูก
กินกิน แม่อยากกินกินอย่างนี้กินกิน
นั่งบนเบาะสิถึงจะไปได้ เออ นั่งไป
แม่วันไหนจ้า
นั่งเบาะไปเลย เออ นั่งเบาะเข็นไป เข็นไป นั่งเบาะเข็นไป โอเค เข็นไป
ช้อนได้เลย
เอ้ยชนน้องเลย มาแล้ว มาแล้วจักรยานมาแล้วจักรยาน ค่ะ โอ้โหลม